สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์หลังเห็นรายชื่อ สิบสี่ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดลุยศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ฟาบิโอ เมนตา โค้ชชาวอิตาลี ซึ่งเป็นอดีตโค้ชของทีม Foton Tornadoes ในประเทศฟิลิปปินส์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด โดยมีข้อความดังนี้ ข่าวจากประเทศไทย โอกาสจะเป็นไปได้หรือไม่ Bilog ang bola บอลลูกกลมๆ ชาวฟิลิปปินส์กล่าว แต่ขอพูดตามตรงนะ โอกาสที่ทีมชุดที่น่าทึ่งนี้ จะสูญเสียเหรียญทองสมัยที่ สิบห้า ของพวกเขาในกีฬาซีเกม มันจะเป็นไปได้หรอ ตำแหน่ง SETTERS ได้แก่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ และสิริมา มานะกิจ ตำแหน่ง OPPOSITES ได้แก่ อัจฉราพร คงยศ และพิมพิชยา ก๊กรัมย์ ตำแหน่ง middle block ได้แก่ หัตถยา บำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง ทิชากรบุญเลิศ และจรัสพรบรรดาศักดิ์ ตำแหน่ง outside hitter ได้แก่ ชัชชุอรโมกศรี กนิกาศทิปโชติ วิภาวีสีทอง และสุทัตตาเชื้อวูหลิม ตำแหน่งลิเบโร่ได้แก่ ปิยนุชแป้นน้อย และสุภัตราไพโรจน์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังเห็นรายชื่อ สิบสี่ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดลุยศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า โอกาสเป็นไปได้หรือไม่งั้นเหรอ เมื่อคุณเลิกยุ่งเกี่ยวกับวอลเลย์บอลในประเทศฟิลิปปินส์ ทำไมคุณถึงไม่ไปยุ่งในประเทศของคุณล่ะ คุณจะมาสนใจอะไรเกี่ยวกับประเทศของพวกเรา คุณไม่ใช่ชาวฟิลิปปินส์ แน่นอนว่าไม่มีใครเขาต้องการตัวคุณแล้ว เพราะว่าระบบของคุณมันพัง แต่คุณก็ยังจะผลักดันตัวเองให้มาอยู่ที่นี่ คุณควรจะเนรเทศตัวเองออกไปซะ มุมมองท่านต่อมาครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้เล่นเจนใหม่ แต่พวกเขาก็ยังคงแข็งแกร่ง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ในความคิดเห็นของฉันนะ ตำแหน่ง SETTERS ได้แก่ คายูน่า และวอง ตำแหน่ง OPPOSITE ได้แก่ ดินดิน และแคท ตำแหน่ง middle block ได้แก่ จาจ้า พาโลมาตา เมเนเซส และดอเรีย ตำแหน่ง outside hitter ได้แก่ พาร์ต กอนซากา โมลิน่า และทอสคาร์ลอส ตำแหน่งลิเบโรได้แก่ อาเทียซา และมาคานิลี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่คือรูปของผู้เล่นทุกคนที่เล่นอยู่ในต่างประเทศ โอเค ฟิลิปปินส์ มาต่อสู้เพื่อเหรียญเงินและเหรียญทองแดงกันเถอะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พวกเราไม่เคยคาดหวังว่าจะได้เหรียญทองเลย ไม่ใช่ตอนนี้ แต่ก็คงจะมีสักวัน คอมเมนต์ท่านมาครับ สิริมาดีที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อินโดนีเซียคือเป้าหมายแรกของพวกเรา มุมมองท่านต่อมาครับ มันเป็นเรื่องยากที่จะโค่นล้มทีมชาติไทย อัจฉราพร พิมพิชยา ชัชชุออน และพรพรรณ พวกเขาสุดยอดมาก ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เป็นไปได้สิ พวกเขาสามารถเอาชนะได้ ลองจินตนาการดูสิว่า ถ้าหากฟิลิปปินส์เล่นวอลเลย์บอลได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่จินตนาการเอานะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันคิดว่า อัจฉราพรจะได้เล่นในตำแหน่ง OPPOSITE ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ คุณคิดว่าอย่างไงล่ะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ดูจากรายชื่อแล้ว พวกเขาสามารถแบ่งทีมได้เป็นสองทีมเลยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้เล่นรุ่นพี่แล้ว แต่ประเทศไทยก็ยังคงแข็งแกร่ง และยังไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ โชคดีนะทีมฟิลิปปินส์ ขอให้พระเจ้าอวยพร ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ดูเหมือนว่าพอจะสามารถเอาชนะได้ เมื่อไม่มีการประสานงานระหว่างนุสราและปลื้มจิตแล้ว ลุยไปเลยฟิลิปปินส์ มุมมองท่านต่อมาครับ ทางทักษะและ ไอ คิว ได้รับการสืบทอดมาจากรุ่นพี่ทีมชาติไทย หวังว่าจะมีการ scout ทีมแบบตัวต่อตัวที่ดีนะ ทีมชาติฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เหตุผลที่ชาวฟิลิปปินส์ไม่ชนะ ก็เพราะว่านักกีฬากลัวล้มในสนาม ไม่เหมือนกับทีมญี่ปุ่นหรือชาติอื่นๆในเอเชีย ที่ทุ่มอย่างสุดตัวเพื่อขุดลูกบอลขึ้นมา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เหลือผู้เล่นเก่งๆอยู่แค่สามคนในทีมชาติไทย เหตุผลที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าไม่มีคุณป้าอยู่ในทีมอีกต่อไปแล้ว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า <laughs> ผู้เล่นหกคนแรกไปเล่นในลีกตุรกี ญี่ปุ่น และอินโดนีเซียนะ แล้วเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ก็มีแค่อัจฉราพร พิมพิชยา และชัชชุออน ที่เก่งที่สุดในทีมชุดนี้ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า แต่พวกเขาก็ยังคงมีมือเซตที่ฉลาดและมากประสบการณ์อย่างพรพรรณ รวมไปถึงลิเบโร่ที่ประสบการณ์สูงอย่างปิยนุชและสุภัตราด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า คุณประเมินหัตถยาและทัดดาวต่ำเกินไป ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มาโฟกัสที่เหรียญเงินและเหรียญทองแดงกันดีกว่านะ ฉันคิดว่า พวกเราสามารถเอาชนะเวียดนามและอินโดนีเซียได้ ในกีฬาบาสเกตบอลชาย พวกเราก็มักจะได้เหรียญทองเสมอ มาเอาชนะประเทศไทยกันเถอะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่มีนุสราและปลื้มจิตอีกต่อไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ขอแค่เชื่อมั่น ในทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมชาติไทยไม่มีผู้เล่นชุด ยู สี่สิบ แล้ว ฉันคิดว่ามันถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเวียดนามและฟิลิปปินส์ในการที่จะเอาชนะทีมชุดนี้และคว้าเหรียญทอง จากนั้นก็มีชาวฟิลิปปินส์เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เฮ้ย ชาวเวียดนาม จงให้เกียรติกับคนที่คุณกำลังกล่าวถึงด้วยนะ มันคงจะดีกว่า ถ้าคุณแค่เฝ้าดูผู้เล่นแห่งอนาคตของไทยเติบโต และคุณก็แค่หวังว่า ทีมของคุณมีรูปเกมการเล่นที่ดี รวมไปถึงทีมอื่นๆทุกทีมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติอาเซียน แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า เฮ้ย ฉันกำลังให้กำลังใจนักกีฬาฟิลิปปินส์ให้เอาชนะทีมชาติไทยอยู่นะ ต่อมาก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า คุณให้กำลังใจชาวฟิลิปปินส์เพื่อเอาชนะทีมไทยงั้นเหรอ ทีมเวียดนามสามารถเอาชนะทีมไทยได้แล้วเหรอ พวกเราไม่ได้สนใจว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของพวกเราจะพ่ายแพ้หรือไม่ แต่ทีมวอลเลย์บอลชายของพวกเรากำลังจะเล่นทีมของคุณแล้ว <laughs> คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า อันที่จริงแล้ว เมื่อไม่มีปลื้มจิตอนุสราแล้ว โอกาสที่พวกเราจะสร้างความผิดหวังให้กับพวกเขาก็มีสูงขึ้น แต่แน่นอนว่าทีมชุดนี้ยังคงสร้างความแตกต่างได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันไม่สำคัญหรอกว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ให้กับทีมไทยหรือไม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเขาได้รับประสบการณ์อย่างมากมาย ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้สั้นๆว่า จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง คอมเมนต์ท่านมาครับ คาดหวังให้น้อยลง ความผิดหวังก็จะน้อยลง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นี่มันชุดโอลิมปิกเลยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยยังคงเป็นทีมมหาอำนาจ ผู้เล่นหกคนแรกของทีมไทยได้แก่ Open หนึ่ง อัจฉราพร Open สอง ชัชชุออน OPPOSITE พิมพิชยา SETTER พรพันธ์ Middle Block หนึ่ง ทัดดาว Middle Block สอง หัตถยา และลิเบโร ปิยนุช ผู้เล่นหกคนแรกของทีมฟิลิปปินส์ได้แก่ Open หนึ่ง วาลเดส Open สอง โมลิน่า OPPOSITE พาร์ต SETTER เนกริโต ลิเบโร มาคานดิลี่ Middle Block หนึ่ง ซันเทียโก Middle Block สอง เมเนเซส ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่มีใครสามารถหยุดทีมชุดนี้ได้ ต้องขอโทษแฟนปีหน่อยด้วยนะ แต่เหรียญทองมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นของทีมชาติไทย พวกเรามาหวังเหรียญทองแดงกันดีกว่าไหม มาคุยกันตามความเป็นจริง มาสนับสนุนทีมวอลเลย์บอลชายกันเถอะ มันดูจะมีความหวังเหรียญทองมากกว่านะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อัจฉราพรน่าจะเล่นในตำแหน่ง OPPOSITE นะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พวกเราไปแข่งขันเพื่อหาประสบการณ์ ส่วนเหรียญรางวัลมันก็เป็นแค่โบนัส คอมเมนต์ท่านมาครับ ยังคงเป็นทีมมหาอำนาจ ผู้เล่นส่วนใหญ่มีประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติมาแล้วทั้งนั้น ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า อัจฉราพร คงยศ และเจมากาลันซ่ามีความคล้ายคลึงกัน มุมมองท่านต่อมาครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงทีมไทย มาโฟกัสเวียดนามและอินโดนีเซียกันก่อนดีกว่าไหม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถึงแม้ว่ารูปแบบการเล่นจะพัฒนาไปอย่างมาก แต่ฟิลิปปินส์ก็คงจะแพ้อยู่ดี <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วอลเลย์บอลหญิงซีเกม ต้องสู้กันเพื่อแย่งเหรียญเงินและเหรียญทองแดงกัน ทีมไทยได้เหรียญทองโดยอัตโนมัติ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันจะเป็นเหรียญทองที่ง่ายดายสำหรับพวกเขาอีกครั้ง คอมเมนต์ท่านมาครับ สกอร์เมื่อซีเกมครั้งล่าสุด ที่พบกับทีมรุ่นพี่ก็ถือว่าสูสีกันนะ ฉันเชื่อว่าฟิลิปปินส์สามารถทำได้ บอลลูกกลมๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มอบเหรียญทองให้กับพวกเขาไปเถอะ มาโฟกัสเหรียญเงินกับเหรียญทองแดงกันดีกว่า มุมมองท่านต่อมาครับ มีอยู่แมตช์หนึ่งซึ่งเป็นแมตช์ที่ยากลำบากสำหรับทีม ยู เอส เอ ในการเผชิญหน้ากับอัจฉราพร ไม่ได้จะดูถูกทีมฟิลิปปินส์หรอกนะ บอลลูกกลมๆ แต่พวกเขาแค่ไม่ต้องการให้ลูกบอลมันหมุน ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เบอร์ สิบแปด และเบอร์ สิบเก้า ดีที่สุด ในวงเล็บ เบอร์ สิบแปด คืออัจฉราพร และเบอร์ สิบเก้า คือชัชชุออนนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สิริมาจะได้เป็นมือเซตอย่างแน่นอน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ความแข็งแกร่งยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แค่ลดประสบการณ์ลง คอมเมนต์ท่านมาครับ ผู้เล่นเหล่านี้ยังคงแข็งแกร่ง ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้คล้ายๆกันว่า ทีมไทยโคตรแข็งแกร่งเลย มุมมองท่านต่อมาครับ สองชื่อแรกนี้สุดยอดเลย ทีมไทยจะได้เป็นแชมป์อีกครั้ง และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายกล่าวว่า ตอนนี้สู้กับทีมไทยได้ง่ายขึ้น เพราะว่าไม่มีนุสราแล้ว นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังเห็นรายชื่อ สิบสี่ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดลุยศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ